ว้าวเราเล่นของเล่นกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีของเล่นอะไร มาเล่นกันทีละตัวเลย monkey วางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับ โอ้เป็นปลาหมอสีใช่หรือเปล่า ปลาหัวโหนกๆข้างในจะเป็นอย่างไรโอ้ มันปลาอะไรไม่รู้นะครับแต่ผมเดาว่าเป็นปลาหมอสีแล้วกันนะครับมาเลย ไปเลยครับ เป็นการวิ่งแบบชนถอยนั่นเองนะครับ
Fish.
ปลาหมอสี monkey โอ้ตีลังกาอ้าวโอ้โหหมุนหมุนหมุนสองรอบสามรอบ
Monkey.
นี่ตัวนี้พิเศษมากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆจะต้องตกใจ เอ้ย
Dog.
ตีลังกา โชว์อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย อย่างเฟี้ยว นี่ คราว ไปเลย วิ่งโชว์
Cow.
นี่เลยครับ กระรอก ว้าวดูสิครับมันมีเสียงมีไฟด้วย มันก็จะวิ่งลักษณะแบบนี้ มีไฟเทคเขาเรียกว่าไฟเทค นี่ตัวนี้พิเศษนะครับตัวใหญ่ เป็นเจ้า ไดโนเสาร์
Spinosaurus.
กินเนื้อ ครอคโคได จระเข้
Crocodile.
Rabbit
Rabbit.
Elephant
Elephant.
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย